ยินดีตอนทับทุกคนเขาซูซองควันไซซาแนลคลิปนี้สำหรับเอฟซีน้องนางเบอร์ทุกคนเนาะเพราะว่าเขาสิมาเห็ดคลิปตัวเพื่อนนั่นเองแต่ว่าคลิปตัวน้องนางนี่เขาก็เห็ดไปแล้วสองคลิปเพว่าสิเป็นตัวเพื่อนกินแข่ตัวเพื่อนกินฮัมเบอร์มาคลิปนี้ก็ขึ้นยากอยู่บพราะว่าสิตัวเพื่อนกินยังดีเดี๋ยวไปเดี๋ยวมากก็เห็นตั้งแต่ขี้เกียม <laughs> <laughs> เดี๋ยวเขาสิมาหลอดจับขี้เกียมไปเห็ดเมนูเสบๆให้น้องนาง กินนั่นเองโอ้โหว่าสิจับได้หรือบ่าขี้เกียมกันเฮ้เห็นหลยอยู่น้ำตามเพื่อนเนี่ยเดี๋ยวสิไปจับขี้เกียมเนาะสำหรับขี้เกียมเนี่ยหลายคนกับอาจสิโอ้หเนาะมันเป็น่อยู่ตามบานเพื่อนสามารถกินได้นั่นเองอเป็นยาอายุวัฒนะเด้เหลยังสามารถขับไลสารพิษต่างๆออกจาก่างกายได้ตามที่เ้าไปหาข้อมูลมาเนาะ พิเศษสำหรับผู้ใดที่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศจักกึจักกึ๊กนกเขาหัันวะสามารถสวยได้เด้ยอย่าลืมเด้วผู้ใดที่นกเขาหัันไปหาขี้เกียจม,มากินซะ <laughs> <laughs> เดี๋ยวเขาจะไปจับขี้เกียจก่อนบูหวัวสิไลด์ด้วบุไรี่ทาบุไรีก็มาวางแผนกันใหม่นเนาะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาสิไปทลิลซึกจับขี้เกียจจะเหน่อยน้องนางสิเขามาเดี๋ยวสิผู้ดูการ Thank <laughs> you. จังใดดีเรา่าที่นี่ขี่เกียมอะไรจา้าโตมันแหหลายแลนขึ้นสูงมาสูงผู้ใดสิไปนำเพื่นท่าน,นเนาะหากผเมในเสียนจับขี่เกี่ยมเด้ <laughs> ถ้าผู้ใดเสียนจับขี่เกียมไปอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเด้อ <laughs> มันคือจับอยากจับซา,จาเจอกหนบอแต่ว่าขี่เกียมก็มีแต่ตัวบกับกเฮ้ยแบบใหญ่ถ้าได้จักสองสามตัวนี่ไปเห็นเมนูให้น้องนางซิมหับประกันสดซื่นว่า <laughs> คือเคมิมคือเคมิม <laughs> แต่ว่า มาได้จักโตสีเอาเน,ออานื้อยนีงวันนี้มาแทนขี้เกียจม,มาที่นี่สงสัยสีบุมสีหมูอีกหรอเออแต่ว่าไม่ใจเท่าไรเข้าเซียนในการตัวหรือว่าการแกนงนั่นเองเดี๋ยวเขาสีไปเปลี่ยนเป็นเนือ้อหมูแทนเนาะแต่ว่าสีเหตุเมนูบ่อยพ่นหูว่าเป็นสีหมูหลังจากที่เพ่นซิมแล้วเขาก็สีบอกเพ่นว่า เป็นขี้เกียวเออเดี๋ยวมาเบ่งปฏิกิริยาพนมาสิเป็นจรายเมื่อไรหัวาตาเองกินขี้เกียจแต่ว่าบ่เป็นขี้เกียจอันนั้นคือสีมูผะว่าขี้เกียจเฮาจับบะไ้จักเต๋อ <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวเฮาสิออกไปซื้อสี mo, มูมาเห็ดเมนูเส่ๆให้น้องนา่งซิมเจ็บใจ <laughs> <laughs> ขี้เกียจมาสิไล่ขี้เกียจมาเห็ดเมนูให้น้องน,องนองา่งซิมคักค่ะ ได้จอยเอาเป็นเนื้อมูแท่นกันกันสำหรับเนื้อมูนี่เ้ากระสิเอามาส้อยแล้วก็ฟักให้มันมีมูจากนั้นเฮากระิเอืออใส่พัวเครื่องหอมแล้วก็เอาไว้พักอีเลิศห่อเอาไปปิ้งให้น้องนั่งสิมเล้วสิบอกคนว่าเป็นเนื้อขี้เกียมอบอกแล้วไหวใจใเท่าใดเหืืองแกงข้นหรือว่าตัวข้นถนัด เยียบร้อยนาะสำหรับการฝักเนื้อมูหลังจากนั้นเ้ากระซิมาตำเครื่องหอมเครื่องหอม,อหอมพขพงเฮ้ากระซิมีหากพวกหอมปลอมกระเทียมแล้วก็หัวซี่ไ่กระมีพริกไทยพงน,น,น้ำตาลน้ำตำลงใส่กัน แล้วเรียบร้อยเนาะสำหรับเมนูฮอรมู omo, ใส่ไวพักอิเลิร์ตัวฮอร์มู omo, ใส่ไวสาผู้นั่นเองแต่ว่าไวพผักอิเลิศนี่เขาใส่สองใบอย่ามันก็สุกใส่หน้าหนาไไว้โ okay, อเคนาอเดี๋ยวห้าสิเอาไปปิง้งแล้วก็ให้น้องนั่งซิม ไปดีทุกคนเรียบร้อยแล้วเด้เดสอสำหรับเมนูฮอรมูใส่ใบผักอีเลิศเดี๋ยวใส่น้องนา่นซิมบอกอะไรคำเดียวว่าแซ่บสุดโบเมนทำแบะดิ <laughs> บทำเบะ <laughs> <laughs> เมนูนี้สุดซุดไปเลยบอกอะไรคำเดียวว่าเสียบเสียบอืมอืม

แม่แตียว่าขี้เกียมอันนี้บอแม่นะแม่จะได้กูไปขื้นเอาไปหันจนอันนี้ขีดเกียมบ้กง้แม่นดะงัุนก็กินขีดเกียมกันเฮ้ยเทเจ้าหมหยึ่งพิเศษ ิขี่เกียมกันมาแม่แม่รอคนประกาจับหนูขี้เกียรเอาที่ประาศเลยผมถ่ายวีดีโอไปอยู่เด็กความถิมได้แน้วยามอีพอสิแม่มากระถาว่วิดีโอตอนตันีวเมนูขี่เกียรกันมาเอาน <c oughs> แม,ม่จมว่ะ <c oughs> นิงปิงนิงปิงมานี่มามากินปิงกี่เกียมมเสียหรอเสยก็เดี๋ยว <c oughs> อืม <c oughs> ขิเกียมุสมอกไรเนี่ยมุสลิมมันรยกะมุสิมเป็นบุก่าจับขี้เกียจอ๋อบุก่ายนะ้ามีหัได้ไหมมีหัวแล้วกลัวไงบนมเอ๋อเดี๋ยวำงเอแ้วาทำอีบีหัวเออหิเดี๋ยวมีหัมายืนยันก่ขี้เกียจเยอะๆจ้า มันน,นี้มันเนี้ยอึวะน้องสาวก็เสือเดี๋ยวใส่พอมายืนยันเออเอายังดีไหมเสือวะนี่วะเอ๊ะเอาเอาที่พอยกขวดคอยเอากระปากปนกับหมูหน่อยนึงเอ๊ะยังคเอ๊ะเดี๋ยวใส่พอยืนยันนะฉันมาเสือเอ้าสีแมนจังไลยมึงทำมาเสือ

เี點點่ยวมเอาแตน้อยเกี <iah> ่ยวบแมนแล้วยยันจริงไหนอีพอยแล้วเป็นคนขวายขวายหรอแมนแล้กบินน้สเกี่ยวสดๆด้วยแซ่บบ่บงี้เกี่ยวขีเกี่ยวเส้ื่อมันผมบแมนบูแมนขี้เกี่ยวเดี๋ยวทำวิดีโอเองก่อน นั่นใ่หมแม่ใช่ไมกูกุ้มจับมอต่สาเห็นที่กูแลออกเขาอจะเห็น่เห็นเฮ้ยลงไ่หมดเมออเตอะไเียพอเนี่ ป้าจะกินชาซองฝรูดเนาะขี้เกี๊ยวจะบุลิงปิงขี้เกียวมาี่มาดิบุลิงปิงเมนูฮอหมูใส่ใบสาคูแซ่บซุดบอกแค่คำเดียวผ่านผ่านอย่าลืมไปเห็ดกินด้วยให้ขี้เกียวหน่อยนึ่ง ี๋ยวถามมึงเอาในวิดีโอกัแล้วกันเนาะถามว่าเกี่วว่าเขาเอาขีเา้เทียมมาผสมกับหยาบมงุงนะไปแล้วไปาย